ดาวพฤหัสเป็นดาวเรื่องการเงินของชาวพิจิกนะคะ ในวันที่ 13 พฤษภาคม มีการโคจรย้ายภพเรือนนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสเป็นดาวรายปีนะคะ ปีหนึ่งก็จะย้ายภพเรือน1ครั้งนะคะสำหรับในรอบนี้ส่งผลอย่างไรกับ 3 เรื่องของชาวพิจิกไปอัปเดตกันได้ ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้นะคะ คือผู้ที่ลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่าง 15 พฤศจิกายนถึง 14 ธันวาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องราวเชิงดวงดาว หลักการโหราศาสตร์ดวงแบบไทยๆ ฝากกดติดตามช่อง Hora59 นะคะ ดาวพฤหัสของชาวพิจิกนะคะ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองนะคะ เรื่องของรายรับรายได้นะคะ จะย้ายภพเรือนนะก็คือมุ่งหน้าเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะ ในวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะ ส่งผลให้ในข้อที่1นะคะคำว่ามรณะนะเป็นความหมายภพเรือนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องของต่างชาติต่างภาษาเรื่องมรดกสินทรัพย์นะคะ รวมทั้งเป็นเรื่องราวทางไกลก็ได้ ดังนั้นชาวพิจิกนะเรื่องเงินทองรายรับและผลประโยชน์นะคะ ก็จะมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องต่างๆ ดังกล่าวนะคะ ในรอบระยะเวลา 1 ปีจากนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ ดาวพฤหัสนะคะไปอยู่ในเรือนของดาวพุธนะซึ่งดาวพุธก็เป็นทั้งเรื่องการเปลี่ยนแปลงรวมทั้งเรื่องลาภผลของชาวพิจิกด้วย ดังนั้นลาภผลก็มาจากเรื่องทางไกลเรื่องการเปลี่ยนแปลงมาเยือนนะคะ รวมทั้งดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะคะ ก็คือการริเริ่มสิ่งใหม่นะดังนั้นช่วงนี้นะคะ บางอย่างของชาวพิจิกในเชิงหากินนะคะ ก็จะมีการปรับตัวค่อนข้างมาก บางสิ่งที่ไปต่อไม่ได้นะคะ ก็มีอันจบลงในขณะเดียวกันอาจมีลักษณะการริเริ่มสิ่งใหม่นะคะ หรือว่ามีเหตุปัจจัยโดยรอบนะทำให้ชาวพิจิกไปเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ที่ไม่เคยหยิบจับทำมาก่อนนะคะ เป็นความหมายเชิงความหวังนะคะ การแย่งชิงประมูลต่างๆ ได้นะ ดังนั้นชาวพิจิกก็อาจจะเข้าสู่สภาวะ active มากขึ้นนะคะ กับเรื่องการทำมาหากินนะ เนื่องจากดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะคะ ก็คือการแย่งชิงประมูลแข่งขันนะคะ การแข่งขันกันที่ความแตกต่างนะ หรือว่าเข้าสู่วงการที่มีการแข่งขันสูงได้นะคะ เป็นความหมายเรื่องราวคนต่างวัยนะคะ ก็คือทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของกลุ่มเด็กกลุ่มเยาวชนนะคะ หรือว่าชาวพิจิก มีเหตุไปเกี่ยวข้องทางการเงินเกี่ยวข้องกับลูกๆหลานๆบริวารได้นะ ซึ่งเป็นทั้งเรื่องภาระส่งเสียนะคะ หรือบางท่านก็คือได้รับการเงินอุปถัมภ์มาจากคนต่างวัยคนอายุน้อยกว่าก็ได้นะ ซึ่งชาวพิจิกก็จะเป็นความหมายหลักๆของดาวพฤหัสนะคะ มักเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองนะคะสำหรับในข้อที่2นะคะ ดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะ ด้วยความเป็นพินทุบาทด้วยนะคะ ความเป็นพินทุบาทก็จะคงอยู่กับดาวพฤหัสในภพเรือนนี้นะคะ ในส่วนหนึ่งนะคะ ต้องระวังเรื่องของกฎเกณฑ์กฎระเบียบนะคะ รอบตัวมีการปรับเปลี่ยนในเชิงภาพรวมนะทำให้บางครั้งการทำงานก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับกฎเกณฑ์กฎระเบียบใหม่ๆนะคะ เป็นจังหวะที่เรื่องการเงินการทองนะหากมีเรื่องของคู่กรณีนะคะ หรือว่า เรื่องธุรกิจธุรกรรมนะระมัดระวังไปในเชิงที่ถูกเอาเปรียบนะคะหรือว่าเป็นช่วงปีที่การทำนิติกรรมสัญญาต้องระมัดระวังนะเพราะจะมีลักษณะความไม่สมบูรณ์แบบเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองนะโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับเรื่องลาภผลที่ควรจะได้จะมีนะคะอาจได้รับเงินทองเกี่ยวข้องกับเรื่องมรดกสินทรัพย์นะคะขายของเก่าออกไปนะคะหรือว่าเรื่องของการได้เงินประเภทชดเชยหรือการเงินที่ถึงวาระครบกำหนดก็ได้รับเงินก้อนมานะคะหรือการได้เงินจากเรื่องความเสียหาย หรือเป็นเรื่องของการเจรจาต่างๆที่ชาวพิจิกนะคะใช้เวลายาวนานแล้วก็มาได้รับเงินในช่วงที่ดาวพฤหัสเป็นพินทุบาทนี้ก็เป็นได้นะคะซึ่งดาวพฤหัสจะทำให้ชาวพิจิกได้รับเงินหรือโชคหรือเงินก้อนในแบบแปลกๆนี้ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะเป็นความหมายเชิงการได้เงินทางไกลนะคะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับต่างชาติต่างภาษาแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็มักจะเป็นช่วงปีที่เรื่องเงินทองของชาวพิจิกถูกหักเปอร์เซ็นต์กำไรนะคะจะค้าขายทำธุรกิจนะคะต้องคำนวณต้นทุนให้ดีเพราะมักจะมีเหตุการณ์ประเภทที่อยู่ๆต้นทุนสูงนะคะควบคุมรายจ่ายยากหรือเกิดความรั่วไหลได้ง่ายสำหรับดาวพฤหัสนะคะก็เหมือนหลายๆปีที่ผ่านมานะคะก็มีการโคจรผิดปกตินะในช่วงครึ่งปีหลังที่เหลืออยู่นี้นะคะโดยดาวการเงินของชาวพิจิกก็จะโคจรมุ่งหน้าเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะคะโดยมีมาตรฐานเป็นมหาอุดนะในช่วงเดือนตุลาคมนะคะซึ่งถือเป็นความโคจรผิดปกตินะก็คือเดินเร็วกว่าปกตินั่นเองนะคะทำให้เรื่องเงินทองของชาวพิจิกก็จะเป็นมหาอุดนะในช่วงเดือนตุลาคมนะดังนั้นเรื่องเงินก้อนนะคะเงินที่รอคอยโอกาสทางการเงินหรือการพลิกฟื้นเชิงฐานะนะคะก็ถือว่า ดวงดาวเขาโคจรไม่ราบเรียบนะมีความโคจรรวดเร็วดังนั้นก็มีจังหวะหยิบจับรับเงินแบบปุบปับได้โดยเฉพาะช่วงเดือนตุลาคมนะคะสำหรับดาวการเงินของชาวพิจิกนะคะมีลักษณะการโคจรยึกยักไปมาระหว่างภพมรณะและสุภะนะคะดังนั้นบางช่วงก็ถือว่าอาจมีสิ่งต้องระวังในขณะที่บางจังหวะก็ได้หยิบจับรับเงินแบบไม่คาดคิดนะซึ่งเป็นความไม่เสถียรของดาวการเงินที่อาจเกิดขึ้นได้ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ สำหรับในข้อที่3นะคะเป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์นะคะก็คือเรื่องเพื่อเรื่องสังคมนะคะก็โคจรไปอยู่ในภพเรือนของดาวพฤหัสเมื่อดาวคู่นี้โคจรมาสัมพันธ์กันนะคะมักส่งผลกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงการปฏิรูปนะโดยเฉพาะดาวการเงินของชาวพิจิกก็เข้าสู่ภพเรือนเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วด้วยนะคะดังนั้นถ้าถามว่าชาวพิจิกต้องระมัดระวังเรื่องใดนะคะในจุดนี้ต้องระวังเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนนะคะการก่อเกิดสิ่งใหม่หมายถึงการลงทุนในสิ่งที่เรายังต้องเรียนรู้นะถือว่าต้องใช้วิจารณญาณให้รอบคอบกับการใช้เงินใหญ่เงินเยอะนะคะเป็นจังหวะที่เรื่องราวการเปลี่ยนแปลงมักมาเยือนเกี่ยวข้องกับเรื่องสังคมนะบางครั้งหมายถึงการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายทางการงานนะคะกลุ่มทีมสังคมที่เคยอยู่นะก็มีลักษณะเปลี่ยนแปลงหรือ ห่างหายกันไปนะเนื่องด้วยความเปลี่ยนแปลงมาเยือนรอบตัวนะคะเป็นความหมายเชิงความสัมพันธ์ในบ้านในครัวเรือนพี่น้องด้วยนะเนื่องจากราหูก็โคจรเข้าสู่ภพเรือนครอบครัวนะคะดังนั้นชาวพิจิกก็ถือว่าระมัดระวังในเชิงความสัมพันธ์นะคะอารมณ์ความรู้สึกระหว่างพี่น้องครอบครัวนะถือว่ามีจังหวะที่ผิดใจขัดผลประโยชน์กันได้ง่ายนะคะนอกจากนี้จะเป็นช่วงที่ความเปลี่ยนแปลงนะคะมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องครอบครัวที่อยู่อาศัยของชาวพิจิกได้ด้วยเนื่องจากดาวราหูก็โคจรเป็นเกษตราธิบดีในเรื่องเหล่านี้นะคะส่งผลในส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการคบหาความสัมพันธ์หรือเรื่องของครัวเรือนนะคะชาวพิจิกก็จะมีดาวมฤตยูที่ยังคงเล็งลัคนาอยู่ในภพเรือนคู่ครองนะคะเรื่องความสัมพันธ์ก็ถือว่าถ้ามีครอบครัวนะประคับประคองนะคะเอาใจเขามาใส่ใจเรานะเพื่อรักษาความสัมพันธ์ครอบครัวไว้นะคะเรื่องราวของการคบหาเป็นไปได้กับเรื่องต่างชาติต่างภาษานะคะการคบหาแปลกๆรวมไปถึงการก่อเกิดความรักครั้งใหม่นะอย่างไรก็ตามใช้เวลากับการดูใจมากๆหน่อยนะคะเนื่องจากดาวเสาร์อยู่ในภพเรือนปุตตะก็คือความรักครั้งใหม่ของชาวพิจิกนะคะ สำหรับเมื่อดาวโคจรย้ายกันชุดใหญ่นะคะในเดือนพฤษภาคมสำหรับชาวพิจิกนะเป็นการวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงมาเยือนกับชาวพิจิกหลายด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องการหาผลประโยชน์รายได้รายรับนะคะเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะหรือแม้แต่เรื่องราวการจบวาระจบสัญญาบางอย่างนะแต่ก็นำมาซึ่งเรื่องความหวังหรือเส้นทางใหม่ๆที่ก่อเกิดขึ้นนะคะสำหรับเรื่องเงินทองของชาวพิจิกนะคะหากพูดให้ฟังด้วยภาษาง่ายๆนะก็คือในช่วงการย้ายรอบนี้นะคะดาวพฤหัสโคจรยึกยักไปมานะบางช่วงจะดีมากนะคะบางช่วงก็จะต้องระมัดระวังนะหรือมีอุปสรรคทางการเงินอยู่บ้างนะคะแต่เมื่อดาวพฤหัสย้ายรอบหน้านะก็คือครบ1ปีจากเดือนพฤษภาคมนะคะก็จะเข้าสู่โค้งของวงจรดวงดาวนะคะที่ดีต่อเนื่องไป3ปีนะสำหรับดาวการเงินดังนั้นในช่วงเวลานี้นะคะมันก็อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะการบุกเบิกริเริ่มนะหรือการหยุดชะงักบางอย่างเพื่อที่เราจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในเชิงรายได้รายรับการงานนะคะก็ขออวยพรนะคะให้ชาวพิจิกนะคะมีช่องทางมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะอะไรที่เป็นอุปสรรคเป็นปัญหายืดเยื้อหรือเกิดความทุกข์ความเครียดนะคะก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองชาวพิจิกทุกท่านให้สมหวังดังตั้งใจนะคะพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวเชิงดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ